ทางด้านองคมนตรีค่ะได้เปิดงานวิจิตร@เชียงใหม่สีสันแห่งเส้นแสงน้ำพุร้อนสันกำแพงชวนนักท่องเที่ยวมาสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งน้ำพุร้อนยามค่ำคืนท่ามกลางแสงสีที่มีชีวิตค่ะ ที่บริเวณน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการบริหารจัดการกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนตามพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดงานวิจิตร@เชียงใหม่สีสันแห่งเส้นแสงน้ำพุร้อนสันกำแพงโครงการตามพระราชดำริโดยมีนายจักรพลตั้งสุทธิธรรมผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมด้วยนายศิวะธมิกานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ส่วนราชการประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานค่ะ
โดยในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Onsen at สันกำแพง The Glow of Nature สัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งน้ำพุร้อนยามค่ำคืน ท่ามกลางแสงสีที่มีชีวิต โดยมีการผสมผสานระหว่างความสวยงามของธรรมชาติ แสงสีและศิลปะดิจิทัลเข้าไปไว้ด้วยกัน ซึ่งมีกิจกรรมภายในงานมากมายอาทิ จุดแสดงแสงสี การแสดงและดนตรี จุดลงนามถวายพระพร นิทรรศการน้ำพุร้อนสันกำแพง การออกบูธด้านการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพ และการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้า และอาหารของชุมชน สำหรับจุดแสดงแสงสีที่เป็นไฮไลท์ของงาน 10 จุด ประกอบด้วยประตูแห่งกาลเวลา ม่านแสงดาว แสงทารา เสียงตามแสง พราวน้ำพุร้อน ออนเซ็นแสง ป่ารุ่งเรือง ลานแคมป์ไฟ บิ๊กไข่ และนิทานแสง
สำหรับผู้ที่สนใจค่ะสามารถเข้าชมงานได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่วันนี้ค่ะไปจนถึงวันที่ 8 มิถุนายน 2568 ที่บริเวณน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะใครยังไม่ไป